คำค้นหาหนึ่งนะที่ปูรู้สึกว่ามันตลกมากเลย มีคนค้นหาว่าแอปส้มคือแอปอะไรแอปส้มทุกคนมันมีได้หลายแอปด้วยกันนะ แอปหนึ่งที่มันเป็นแอปน้องใหม่มาแรงนะคะ คือแอป Temu เนาะเป็นอีคอมเมิร์ซที่สามารถที่จะเราใช้ที่อยู่ไทยบ้านเราเลยนะ เหมือนแอปทั่วๆไปนะ เราชำระด้วยบาทด้วยเงินบาทได้เลยนะแอป Temu เนาะแต่ว่าก็ต้องเตือนทุกคนก่อนนะ ถ้าเกิดว่าจะมาลงเล่นในแอปนี้นะ ทุกคนคือเวลาเราซื้อของเนี่ยมันไม่ใช่แค่ซื้อของแต่เราซื้อบริการนะของทางแอปด้วยเนาะเวลาที่ของเรามีปัญหาเนี่ยแอปพร้อมที่จะแก้ไขให้เราหรือเปล่า ซึ่งปูก็ไม่รู้นะแอป Temu เนี่ยมันจะบริการดีแค่ไหนนะอย่าดูว่าของถูกอย่างเดียวนะ อย่าดูว่ามันน่าสนใจอย่างเดียวแต่เราต้องดูแอปด้วยว่าแอปต่างๆที่เราจะซื้อเนี่ยบริการเขาเป็นยังไง บริการหลังการขายเขาดีไหมเพราะว่าถ้าเกิดของมีปัญหาเราเคลมไปเนี่ยแอปไม่รับผิดชอบแอปติดต่อยากเนี่ยอันนี้ก็ไม่แนะนำนะคะ แอปที่ 2 แอปส้มแอปที่ 2 นะหลายคนก็คงพอจะเดาได้ก็คือแอป Shopee นั่นเองนะคะคือเป็นแอปที่หลายคนคุ้นเคยนะบางทีเราอยากสั่งของแบบรวดเร็วนะชิ้น 2 ชิ้นเนี่ยเราก็จะมักไปแอปส้มแอปอันนี้นะแอปที่ 2 นี้นะคะแอปที่ 3 นะใบ้ให้นะเป็นตระกูลของจีนแอปส้มเหมือนกันนะแต่ว่าส่วนใหญ่เขาไม่เรียกแอปส้มนะเขาเรียกแอปเถาเป่านะคะเถาเป่าก็เป็นสัญชาติจีนนะส่งเฉพาะในจีนนะเมื่อก่อนนะส่งเฉพาะแค่จีนเลยแต่ปัจจุบันก็ใส่ที่อยู่ไทยเข้าไปได้เลยโดยที่เราเนี่ยจ่ายบัตรก็ได้ไม่ต้องใช้ชิปปิ้งไม่ต้องใช้โกดังจีนนะแอปส้มก็ทำให้เราได้คือแอปเถาเป่าเนาะแต่ที่แนะนำในหลายๆคลิปก็คือใช้โกดังดีกว่าเพราะว่าความที่เราเนี่ยไม่ต้องจัดการอะไรมากมายเหมือนส่งตรงเนี่ยลงโกดังจีนก็จะเหมาะที่สุดนะคะหวังว่าคลิปนี้จะช่วยเพื่อนๆนะในคำค้นหาว่าแอปส้มคืออะไร ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ว่าจริงๆแล้วแอปส้มมันมีอีกไหมที่เราสามารถที่จะซื้อของในแอปส้มได้ค่ะเจอกันคลิปต่อไปนี้สวัสดีค่ะ